สวัสดีครับก็วันนี้นะครับ น้องชายมาหาเอารถ BYD มาให้ลองนะครับ ตัวนี้เป็น Dolphin แล้วก็เป็นตัวท็อปที่เป็นหลังคา panoramic
ใช่
ไม่ใช่ดิตัวนี้เป็นหลังคาแก้วทั้งหลังคาไม่ใช่ panoramic แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้
เครื่องยนต์เป็นตัวเดียวกับ Atto 3เลยนะครับ
เป็นบล็อกเดียว Atto 3เขาบอกแรงมากตัวนี้
ใช่ช่วงล่างเป็น
แล้วก็
multi-link ด้วย
เป็น multi-link นะครับ ตัวที่Dolphin เนี่ยจะมี2ตัว คือท็อปกับไม่ท็อป
ใช่ใช่ครับ
ก็จะต่างกันที่ช่วงล่างกับเครื่องยนต์แล้วก็หลังคา
ใช่ครับแล้วก็
นะครับ
option ภายใน
ออปชั่นภายในตัวนี้เราก็ ลองตัวท็อปดีกว่า
ครับ
ราคาห่างกันอยู่ประมาณ 170,000 บาท
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเรา test กันเลยนะครับวันนี้ ว่าแรงแค่ไหนโอ้ภายในหรูหรามากนะครับสำหรับรถคันนี้ 700,000 800,000
คันนี้ 859,999 บาทครับ
นะครับ 859,999 บาทหย่อนไปบาทหนึ่ง
900 ใช่ครับ
ดูพลามากนะครับตัวนี้ หน้าจอแบบโคตรเท่อะ
แอร์เป่าเบาะด้วยครับพี่
แอร์เบาะด้วยนะ
ใช่ครับตัวนี้
น้องเอารถมาให้ลองเซลล์ก็รออยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่าพ่อแม่จะจองรถให้พ่อกับแม่ Dolphin นี่ครับ โอ้ตัวนี้ได้เบาะ ไฟฟ้านะครับขึ้นลงไฟฟ้า แล้วก็เดินหน้าถอยหลังไฟฟ้าแล้วก็พนักพิงเป็นไฟฟ้านะครับ ออปชั่นมาเต็มกระจกพับไฟฟ้า แล้วก็ตัวนี้เกียร์เป็นแบบว่า ดันขึ้นนะถอยหลังนะครับตอนนี้ก็เป็นโหมดมีโหมดสปอร์ต economy นะครับแล้วก็โอ้ตัวนี้กล้อง360นะครับถอยง่ายมากเลยดู นะครับ เจ๋งอ่ะ แม่ขับสบายเลยตัวนี้ นี่เราจะลองดูอัตราเร่งครับเห็นก็บอกว่า ตัวนี้เครื่องตัวเดียวกับ Atto 3นะครับ ใส่ safety belt นิดนึงเพราะว่า เสียงมันดังมากนะครับรถเดี๋ยวนี้ระบบเตือนความปลอดภัย ช่วงล่างตึงนิดนึง เพราะตัวนี้เป็นโหมดตัวสปอร์ต
คาดเข็มขัดนิรภัยด้วย
มีโหมดสปอร์ตนะครับ ขึ้นจืดเลยนะครับ โอ้ช่วงล่างดีมาก รู้เลยพอเข้าโค้งนี่ <coughs> จึ๊บเลย เสียงเตือนอะไรวะ จึ๊บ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 อยู่นิดนึง safety belt ข้างหลังโอเคต้องใส่ด้วยครับ safety belt ด้านหลัง นะครับ ใส่ครบทุกคนนะครับสำหรับ safety belt เห็นหน้าจอสามารถปรับได้นะครับ ปรับไงวะเดี๋ยวหมุนหมุน ไม่ให้บังแอร์ ช่วงล่างดีมาก เงียบนิ่ม นิ่ง ข้างหลังเป็นไงแม่นั่งสบายไหม ลองโดดคอสะพานนิดนึงนะครับเป็นไง โอเคใช้ได้ แม่บอกแอร์หลังยังไม่เย็นนะครับตอนนี้เดี๋ยวจัดให้
แม่ขี้ร้อนด้วย
ครับใจเย็นนะครับ ปรับพัดลมนิดนึงที่ปรับอากาศ ภายในรถ นี่เราใช้อากาศหมุนวนจากภายนอกเข้ามา อุณหภูมิตั้งไว้19 องศานะครับวันนี้แต่พัดลมเราเปิดแค่เบอร์3เดี๋ยวเรา เร่งเลยเร่งพัดลมหน่อย หรือเป็น auto ดีกว่าเป็น auto ครับอันนี้ อัตราเร่งดีมากครับ100 120 130สบายมากเลย ก็ภายในออกแบบได้แบบ ถ้าเทียบกับรถระดับเดียวกันก็มี Honda Jazz แล้วก็น่าจะใกล้เคียงกับไอ้นี่เลย HRV ภายในหรูหรา รถขับดี เป็นไงโป เสียงเงียบดีไหม นิ่งดี นี่ตอนนี้มีบอกระยะล็อกเลนด้วยโอ้มีกล้องหน้าจอกล้องหน้า แล้วก็ด้านบนนะครับ ดูระยะรถที่เข้ามาชิดระหว่างเลนเรา โอ้โห360 องศาที่เจ๋ง ทีนี้ อันนี้ปรับหน้าจอได้ที่พวงมาลัยเลย ที่ข้างหน้าที่ด้านหน้าที่ด้าน360 องศาจากด้านบน อันนี้แม่ถอยง่ายเลยเข้าออก เปิดไฟเลี้ยวเพื่อความเร็วลงเลยนะครับ สำหรับผู้ control พวงมาลัยก็แบบสปอร์ตกระชับมือดีนะครับ ก็ มีหลังคา ระบบสัมผัสโอ้โห
เสียได้ไหมเนี่ย
ก็รับประกัน5 ปีอ่ะ อันนี้ปิด โอ้ระบบไฟเป็นสัมผัสหมดเลยนะครับ ง่ายเล่นง่าย นี่ไฟอ๋อมี เด ถ้าเป็นตัวโลอ่ะจะเป็นสีเดียว
สวัสดีค่ะ ถ้าสนใจตัว Dolphin นะคะ มี 2 รุ่นนะคะ เป็น Dolphin Standard นะคะ ราคาอยู่ที่ 699,999 บาทค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็น Dolphin Extended ค่ะ ราคา 859,999 บาทค่ะ แล้วก็สนใจติดต่อนะคะ 0917681251 ค่ะ ชมพู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ